Hi guys, welcome to Ba ba Beachclub. อยู่ Beach Club จื่อบาบาของ ปาวานสีพันวาเจ้า ตั้งบนก็จะเป็นห้องเข้าไปได้ อันนี้เป็นตั้งหน้า ตั้งหลังปู๊นี่จะเป็นสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวเต็มไปเลยเห็นไหมเนี่ย ตั้งข้างๆนี่กำลังแปลง วิลล่าของศรีพันวา อันนี้ก็คือ Ba ba Beachclub วันนี้เขาจะอยู่เนี่ยหมดวัน อาบแดด แล้วก็เงียบสงบมาก ข้างๆก็จะเป็น ลินดาอะไรสักอย่าง เราจะนั่งอัปเดตหมูหินกันตรงนี้นะคะ จะนั่งอัปเดตหมูหินตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวสักจะไปอาบแดดเจ้า เขามี บาบาบีช จอย ใส่พาสเวิร์ด